ในในท่านมาที่ถ้ำเมืองนาแล้ว และสาขาทั่วไปเนี่ยเขาไม่ให้ท่านทำอะไรนะจ๊ะ เหลืออย่างเดียวเขายังไม่ได้ป้อนท่านนี่เองนะ เขามีอาหารให้ท่านกินนะ ท่านไม่ยุ่งกับใคร ใครจะยังไงท่านจะไปยุ่งเลย ยุ่งกับตัวเองนั่นแหละ ทำไงจะยุ่งกับบุญตัวเองอะบุญเนี่ยคิดไปเลยบุญน่ะ ให้มันพันอยู่กับบุญนี่แหละ ทุกๆวันเนี่ย ท่านก็จะมีเครื่องอยู่ละ มีเครื่องอยู่ละ ถ้าท่านมีเครื่องอยู่แล้วท่านไม่ไปไหนท่านก็อยู่ ถ้าท่านจะไปท่านก็ไปสถานที่มีประโยชน์ที่จะไปปรับให้เขาเหมือนกับท่านไง เข้าใจไหมไปปรับให้แถวๆนั้นเหมือนกับเราไงที่เราปรับมันนะประมาณนั้นแหละ มันวิธีกรรม ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย เราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้แล้วเราก็ไปบอกคนได้ เราอธิษฐานกับหลวงปู่ได้ หลวงพ่อได้ เราเห็นใครเราก็อธิษฐานให้เขาได้ นี่คือเป็นผู้มีประโยชน์มันต้องฝึกก่อน มันต้องฝึกก่อน เพราะฉะนั้นสถานที่เหมาะที่สุดแล้วล่ะ เพราะ ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้เนี่ย ท่านโชคโชคดีมากเลยเนี่ย เออ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย โหจะไปวัดอื่นเนี่ยไม่ได้เนี่ยแม่ชีเนี่ยเขาใช้ทั้งวันนะ <laughs> เออ ใช้ไม่ใช้พอใช้ไปหาสตังค์มาสร้างวัดอีกนะเออไปบอกบุญไหนโอ้โห ที่นี่ไม่มีนะไม่มี ให้ท่านสวดมนต์อย่างเดียวเลยกินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเลย ถ้าท่านทำได้ ท่านก็มีประโยชน์กับตัวท่านเองนะ คิดดูที่ท่านมีประโยชน์กับตัวท่านทุกวันนะ ท่านมีประโยชน์กับคนอื่น ท่านมีประโยชน์กับ สิ่งแวดล้อม เวลาท่านเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ท่านก็มีประโยชน์แหละ ลองคิดดูมันต่อนะ มันต่อภพชาติไปนู้นไกลเลย ยกเว้นท่านจะไม่เกิด ถึงท่านจะไม่เกิดนะ ท่านก็ตัดโดยกำลังของบุญนะ ไม่ได้ตัดกับโดยกำลังของอะไรนะ